สวัสดีครับพี่พี่น้องสุขคนครับผมเจอกับต้าเม็คโคสะเมิงครับพี่น้อง Excavator นะพี่น้อง กำลังจะทางง่ายรถครับพี่น้องนะครับ จากรถติดเมื่อวานนะครับว่าจะไปตั้งแต่ว่านนะครับพี่น้องกำลังจะทางนะครับ ทางขึ้นของเจ้า Cat สามศูนย์เจ็ด C นะครับพี่น้องนะครับ รถหกล้อก็ล่อเลยนะครับเอาขึ้นมาว่าเนี่ยนะครับเดี๋ยวพอเถากำลังแปลงทางอยู่ครับพี่น้องนะครับ ฟ้าคางจะรุดเลยพอ ธุรกิจหลายธุรกิจหลายหด เดี๋ยวย้ายไปใกล้ๆครับบ้านห้าร้อยเมตรครับพี่น้องนะครับ ไปเขาลูกโน่นนะพี่น้องนะครับเนาะเขาลูกโน่นนะ นะครับผ่านทางยากลำบากนะครับพี่น้องนะครับ ทางก็แคบ ทางก็แคบเพราะทาง แคบเพราะพ่อสมน้ำฝนก็ตกอีกนะครับ เอา เอามาลุ้นกันครับก็รถเก่านะพี่น้อง ลำบากหน่อยนึงพี่น้องเลย นะครับ แต่อยู่กับที่ก็ได้อยู่ครับพี่น้องมันยังมีปัญหาตัวเดินอยู่นะครับ เบิ่งกว่าเถาแล้วยาวขึ้นยังไง เหตุงานของเราเมื่อแรกครับพี่น้อง ต้องฝีมือเรียครับจึงครับได้ทุกขั้นนะครับของปะเถาเนี่ย ขั้นนี้คือกันพี่น้อง เสียงเครื่องเสียงยังเงียบอยู่ครับพี่น้อง แต่ว่ามีปัญหาตัวเดินเนี่ยพี่น้องเลย เดี๋ยวรถก็จะลงมา บิดคางบิดคางโอ้ย ตัวเสียวซะเนาะ เดี๋ยวพวกเราแกครับเองนะพี่น้องผมก็ประกาศครับ รถหกล้อก็ดีครับมันยูนเขานะครับอย่างนี้ไหลลงไป นะครับบ่ชำนาญ เดี๋ยวจอดก่อนแล้วขึ้นหกล้อกันมาเนี่ย นะครับ เอาแล้วแล้ว เดี๋ยวผมขับรถใหญ่ไป นะพี่น้องนะ ผมสามารถบ่ถึง นี่ครับ อยู่บนเขาพี่น้องเอ้ยลำบากนะครับเดี๋ยวจะถ่ายหมุงเฮ็ดงานในเบิ่งอันตรายเลย นะครับ เคยพ่อนะเพิ่งเคยพ่อในทางนี่ เฮ็ดงานอยู่ตั้งแต่ยังบ่พอแล้วเลยเฮ็ดอันนี้เฮ็ดอยู่บนเขา บ้านที่จังไดเนี่ย นะเดี๋ยวแป๊บนึงพี่น้อง รอสักนิดนึงสิบนึงตุลาอยู่ ดูดูดูพี่น้องดูการถอยแบบปราบเซียน นะครับ เนี่ยเนี่ยเห็นบ่ นะครับมันขึ้นเขาพี่น้องนะครับต้องให้ผู้ชำนาญการอย่างเดียวพี่น้องเอ้ นะครับเนี่ย ผมไม่รู้ว่าเขาเจ้าขับจังไดนะขับบ่ได้ครับพี่น้องนะครับสิมา เดินหน้าถอยหลังลงเขาแบบนี้ว่าเราขับบ่ได้พี่น้องไง ย่านครับย่าน เนี่ย เสียวครับเสียวนะครับ ก็คือว่าหนึ่งเพิ่นชำนาญทางนะครับชินนะครับพี่น้องนะครับ คือบ่ตามันก็ชำนาญแล้วเนาะ ก็ ISUZUFRR สองหนึ่งศูนย์ ครับพี่น้องนะครับก็ถือว่ารถดีครับพี่น้อง เนี่ย ต้องให้ผู้ประสบการณ์นะครับครับครับพี่น้องนะครับ คืออย่างผมเนี่ย ยากเลยพี่น้องเนี่ยคือสี่แหละพี่น้องนะครับ โอ้ นี่นี่เห็นหรอ นะครับต้องผู้ชำนาญทางนะครับผู้ชำนาญการมันครับ ธุรกิจหลายครับ โมหอดง่ายดอกครับพี่น้องเอ้ยค่าธุรกิจจ้ะ <laughs> คุยโทรศัพท์อีกแล้วพี่น้องเอ้ย พอเท่าเลย นะครับเดี๋ยวย้ายรถไปเขาหนึ่งครับของกำอบตโปะนะครับพี่น้องนะครับเช่าเขานะครับพี่น้อง นะครับเลยไอ้ตัวเสาไฟฟ้าแดงนะครับอีกเขาลูกหนึ่งนะไปครับพี่น้องนะครับ ตรงนั้นเขานั่นแหละครับเขาลูกนั่นแหละพี่น้องนะครับอยู่ด้านข้างนะครับข้างหลังนะครับ สายไฟสายยังนะครับ ทีนี้ก็ถามเบื้องก่อนนะครับผมขับบ่เป็นดอกพี่น้องนะครับ แต่อยู่กับที่ครับได้อยู่พี่น้องนะครับ แต่ว่าเป็นแท็กซี่โว้ยยอมรับเลยครับบ่ได้พี่น้องครับยาก เอาถอยมาครับถอยมา เบิ่งนะครับพี่น้องพี่น้อง มันต้องชำนาญทางนะครับขับรถโอ้ยมันสุดยอดปานนี้แล้ว เจ้าคือคักแท้แล้วผู้เฒ่า ขับรถคุยโทรศัพท์ไปนำโอ้ย ฮัลโหลครับ เอาอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนถอย มามาถอยมาครับถอยมา ถอยมาถอยมา มัน <coughs> รถบ่ค่อยสมบูรณ์พี่น้อง นะครับ มันเลยต้องขึ้นแบบนี้พี่น้องถ้าขึ้นคางตามจริงถ้ารถไอ้ตัวเดิมตัวยังมันสมบูรณ์ขึ้นง่ายอยู่ครับ โอ้ยบ่แล้วง่ายหรอกไหม ชิดพีกชิดพีก ชิดมากเลยไหมพวกเรา ยังคุยโทรศัพท์อยู่ครับพี่น้อง เอาถาเราก่อน นะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับตามเป็นโคชเมือง Excavator นะพี่น้องนะครับกับพ่อเฒ่านะครับเป็นงานนำกัน ครับหลังจากหยุดงานมากก็มาเฮ็ดงานเนี่ยครับรถสิบล้อครับรถล้อเนี่ยพี่น้อง เหยียบนะครับเหยียบไอ้จะครับไปครับมาไว้นะพี่น้องเหยียบให้มันแน่นนะครับพี่น้อง นะครับหลังจากอันนี้อยู่บนเขานะครับเดี๋ยวขับรถลงไปเขาก่อนแล้วขึ้นเขาลูกนั่นแหละพี่น้องนะครับ ตอนนี้แกก็เหยียบทางมันแน่นก่อน นะครับ ใส่เวลาจังหน่อยครับพี่น้อง อ่าบดบดบด โอเคพี่น้อง เดี๋ยวรอสักพักนะครับ เอาได้เวลาแล้วพี่น้อง ดูการขึ้นครับ ขึ้นไฟฝีมือนะพี่น้องนะ เพราะตัวเดินมันบ่ดีนะพี่น้องนะครับต้องขึ้นใส่ฝีมือนะ ฝนก็มาอีกแล้วโอ้ โอ้ยฝนหมอกพี่น้องเครื่องนะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วก็สายไฟนะพี่น้อง มักแท้ก็สายไฟนะ แต่ว่างานมันอยู่ในพื้นราบมันสิง่ายเลยครับพี่น้องนะครับเนาะบ้านเฮาเนาะอีสานบ้านเฮาเนี่ย งานอยู่บนเขารถกับ สภาพมันก็หกสิบเจ็ดสิบหนึ่งนะครับพี่น้องนะครับมันบ่สมบูรณ์ นะครับ แต่ว่าอยู่กับพื้นราบงานราบเฮาได้ง่ายเลยแล้ว มาเบิ่งเอาเราจะไปอย่างไร โอ้ยฟันปีศาจ ขึ้นแล้วครับพี่น้อง ต้องลงมาเบิ่งกันพี่น้องเลย โอ้ฝนก็สิมาเลย ถ้าแท็กมันสมบูรณ์ไปนั้นขึ้นแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยนะครับ ฝีมืออยู่ที่เก่านะครับต้องยอมเพื่อกันเก่าอยู่ประสบการณ์เยอะครับอายุมากอยู่ นะครับ โอ้ ฮู้แล้วกระจกแตกย้อนหยังฮู้แล้วฮู้แล้ว กระจกข้างแตกย้อนหยังฮู้แล้ว โอ้เสียวเด้พี่น้องเอ้ย เสียวครับเสียวเสียวโอ้ย นะครับแท็กมันเร็วโคตรพี่น้อง พ่อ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  โอ้ยเขามาเสียวทีเดียว พี่น้องเอ้ย นะครับเนี่ยต้อง ประสบการณ์นี้พี่น้องนะครับพอพอตาเราก็คือว่าเก่งพี่น้องนะครับรถแท็กบอดีนะ ตัวเดินนะครับมีปัญหาอยู่นะครับ พ้นพ้น มาเบิ่งก่อนพี่น้องเป็นจังได เดี๋ยวมาเอาพี่น้องแล้วแหละพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงสำนีแหละพี่น้องเดี๋ยวเอาโซ่ยังมาพันนี่ก่อนนะครับพี่น้องเดี๋ยวมันโยก ครับผมสวัสดีครับ